ที่จังหวัดกระบี่เกิดเหตุการณ์ตัวล็อกแผงกั้นเครื่องเล่นในงานสวนสนุกนั้นหลุดออกมานะคะและทำให้เด็กที่อยู่บนเครื่องเล่นถูกเหวี่ยงตกลงมากระแทกพื้นบาดเจ็บห้าคนค่ะ นี่เป็นคลิปวิดีโอที่ผู้ปกครองเด็กคนหนึ่งถ่ายไว้นะคะขณะที่มีผู้เล่นเครื่องเล่นเก้าอี้เหินฟ้าประมาณ หกเจ็ด คนหลังจากที่เหวี่ยงไปสามรอบค่ะจู่ๆแผงเหล็กหลุดร่วงเพราะว่าตัวล็อกนั้นหลุดออกมาทำให้ผู้ที่อยู่ในเครื่องเล่นส่วนใหญ่ที่เป็นเด็กตกลงมาได้รับบาดเจ็บห้าคนค่ะ ในจำนวนนี้เป็นเด็กอายุ สิบถึงสิบห้า ปี สี่ คนมีแผลฟกช้ำตามร่างกายส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนนั้นอายุ สามสิบสี่ ปีมีแขนผิดรูปนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาก็เร่งนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลกระบี่ทั้งห้าคน สำหรับเครื่องเล่นที่ประสบเหตุนั้นอยู่ในงาน Food and Fair มหกรรมเครื่องเล่นจากต่างประเทศจัดขึ้นบริเวณลานใกล้เรือนจำชั่วคราวหมู่ สิบสอง ตำบลกระบี่ อำเภอเมืองกระบี่ หลังจากเกิดเหตุตำรวจก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เครื่องเล่นดังกล่าวแล้วและประสานกับผู้รับผิดชอบเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ